ก็เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมเจอนะครับคุณตาคนหนึ่งนะครับผมนะคือแกเดินอยู่ในกลางป่าเนาะนะครับแล้วก็ใส่ชุดแบบเป็นเหมือนผ้าขาวม้านะครับผมนะวันนี้นะครับผมก็เลยมาตามหานะผมอยากมาสัมภาษณ์เนาะว่าคุณตานะครับจะอยู่ในกลางป่าจริงไหมหรือว่าผมตาฝาด
ลุงครับ ลุง มีพายุปะครับ สวัสดีครับผมอ่านคนหลงป่าครับคือตอนนี้นะครับผมติดฝนอยู่นะครับผม อยู่ในโขดหินนะครับผมเห็นไหมนะครับ ตรงนี้คือบังฝนได้ดีเลยนะครับคือวันนี้นะครับผมมีแผนการเดินทางนะครับไปตามหาคุณตานะครับซึ่งเมื่อวานเนาะผมเห็นคุณตานะครับ อยู่ในกลางป่านะครับผมใส่ชุดเหมือนแบบ ชุดอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับใส่ผ้าขาวม้าอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ใส่เสื้อธรรมดานะครับผม นะครับวันนี้ผมเลยไปตามหาคุณตานะครับเพราะว่าเมื่อวานผมก็เดินตามหานะครับบริเวณนั้นก็ไม่เจอนะครับผมวันนี้ผมจะไปตามหาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็อยากไปสัมภาษณ์เนาะอยากไปถามนะครับแต่ไปตามชมกันครับแต่วันนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าผมจะไปได้ไหมนะครับฝนตกแรงมากเลยนะ เนี่ยตกแป๊บเดียวนะครับน้ำเนี่ยเห็นไหม น้ำไหลแรงมากเลยนะครับ ผมยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับเนี่ยดีนะครับผมที่ผมจำนะครับเพิงหินนี้ได้เนาะเพราะว่าอยู่โซนนี้เพิงหินแบบนี้จะเยอะมากนะครับผมวิ่งเข้าเพิงหินก่อนเลยนะครับก็เปียกไปนะครับผม แข้งขานะครับกระเป๋าเปียกไปหมดเลยนะโอ้โหนะครับฝนตกแรงมากๆเลยครับ คือฝนที่ตกเมื่อกี้นะครับผม ตกแรงมากแล้วก็เร็วมากนะครับพอตกเสร็จนะเห็นไหมครับแดดออกนะครับผม โอ้โหนะก็วันนี้นะครับอากาศเย็นดีนะครับหลังจากฝนตกเนาะ น้ำก็ไม่ค่อยเยอะนะครับน่าจะ เท่าเมื่อวานนะครับผม พื้นดินนะครับเปียกชุ่มชื้นไปหมดนะครับหินก็เปียกนะครับน่าจะลื่นมากเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับไม่รู้จะเจอนะครับคุณตาไหมนะครับคือวันนี้ผมชวนทีมงานแล้วนะครับคือไม่มีใครว่างเลยนะครับผมนะบ่าวแล้วนี่ก็ไปไถนานะครับผมคุณไอแบ็กก็เข้าป่าเนาะพานหมีก็อยู่บ้านนะครับพานต่ายก็ไม่ได้หยุดงานนะครับผม ก็เลยมาตามหาคนเดียวนะครับ บรรยากาศคือน่าเดินป่ามากเลยนะครับผมเสียแค่อย่างเดียวนะ ยุงเยอะครับ เยอะมากๆนะครับยุง
ฝนตกแดดออกแบบนี้นะครับพรุ่งนี้ เห็ดละโงกต้องออกแน่ๆเลยนะ โอ้โห คือผมเดินผ่าป่านี้ไปน่าจะเปียกนะครับเพราะว่าใบหญ้าเพกมันเปียกนะครับ คือจุดนี้นะ มาทีไรก็สวยนะครับผมชอบมากเลยนะจุดนี้นะครับ โอ้โหผมก็ขึ้นมาสูงเลยนะครับนี่ผมลืมสังเกตดูวิวด้านล่างนะครับ คือบริเวณนี้นะครับที่ผมนะครับเจอคุณตาเมื่อวานนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะ ผมว่าโซนฝั่งทางนู้นนะก็คือมันจะสะอาดนะครับผม มันจะไม่เหมือนกับฝั่งที่ผมเดินมานะครับ เนาะลักษณะคล้ายๆแบบมีคนมาอยู่อาศัยนะผมว่า ก็เมื่อวานนี้ผมเจอนะครับจะเป็นจุดนี้นะครับผม นะแล้วผมก็จะเจอถ้ำพระอยู่ฝั่งนู้นนะครับเห็นไหม แล้วผมก็จะเดินนะครับ ตามหาฝั่งนี้นะครับเดินรอบฝั่งนี้แล้วนะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่ผมมานะครับฝั่งด้านหน้าเนี่ยผมก็ลงไปดูแล้วนะไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะเดินนะครับผมไปด้านหน้าอีกนะครับ น่าจะต้องเจอนะครับที่พัก หรือไม่ก็ต้องเจอลุงแกอยู่แถวนี้นะครับ ครับผม หลังจากฝนตกเดินมาสักพักอากาศอบอ้าวมากเลยนะครับเหงื่อเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับผม หมวกก็เปียก นะครับ สังเกตฝั่งนี้ผมว่ามันไม่รกนะครับเห็นไหม นี่ไม่รกเลยนะ เฮ้ย เห็ดละโงกครับทุกคน เห็ดละโงกเหลืองนะครับผม อ้าว โอ้ น่าจะโดนกินนะครับ โดนแมลงกินนะครับผมเห็ดละโงกเหลืองโอ้น่าเสียดายเนาะ โอ้โซนนี้น่าจะออกแล้วนะครับเห็ดละโงกเลย โอ้โหจุดนี้สวยงามนะครับ นี่ครับ โอ้โห ดูหลังคานะครับผม หญ้าขึ้นโอ้สวยงามมากเลยเนาะ ข้างล่างสามารถไปหลบฝนได้นะครับแล้วก็มีรอยก่อกองไฟนะครับ โอ้ชอบมากเลย ใกล้ๆกันนะครับก็จะมี เป็นเพิงหรือเปล่า ตรงนี้ก็มีนะครับร่องรอย ไม่แน่ใจนะว่าไม้เขาไว้ทำอะไรนะครับ แล้วก็มีเชือกนะครับผม ฝั่งด้านนี้รกแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงเฮ้ย ด้านล่างเหมือนมีลำธารนะครับ โอ้ ฝั่งนี้มีลำธารด้วยครับ ตรงนู้นก็มีเพิงหินนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเพิงหินฝั่งนู้นก่อนนะครับ ตอนนี้เมฆดำมาอีกแล้วนะครับฝนตกอีกแล้วหรือเปล่านะ แต่โซนนี้ไม่ต้องกลัวครับผมเพราะว่าเพิงหิน เยอะมากนะครับหลบฝนตรงไหนก็ได้นะ โอ้ ตรงนี้เพิงหินไม่ใหญ่ครับ ฝั่งนี้เริ่มรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปชมลำธารตรงนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าลุงแกอยู่นะครับน่าจะอยู่ใกล้ลำธารแน่นอนนะเจอลำธารแล้วนะครับ น้ำก็ไหลเบาๆเองนะ แต่ก็ใสมากเลยนะครับ โอ้ ตรงนี้เหมือนมีการขุดนะครับ เขาเรียกป้านไว้เนาะ เห็นไหม นี่ครับ เหมือนมีการเอาหินนะครับ มาถมเนาะ แล้วก็ให้มันเป็นบ่อน้ำสำหรับเก็บน้ำตรงนี้นะครับผม นะครับ กั้นเหมือนฝายนะครับลักษณะ โอ้นะครับมีการกั้นเนี่ยยาวมากเลยนะครับแล้วก็ให้ไหลไปฝั่งนู้นนะ ครับผม น้ำลำธาร เห็นอย่างนี้แล้วสดชื่นนะครับ เฮ้ย โอ้ คือผมเดินมาตรงนี้ผมเห็นรั้วนะครับ เห็นไหม เฮ้ย มีรั้วอยู่กลางป่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมไปหาทางเข้าก่อนนะครับ เป็นรั้วที่แน่นหนามากเลยนะ โอ้ คือหลังจากที่ผมตามรั้วมาเรื่อยๆนะครับ ผมเจอเป็นเหมือนเพิงพักเลยนะ นี่ครับ เป็นเหมือนเพิงพักในหินนะครับ
มีไผอยู่บ่ครับ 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 มีไผอยู่บ่ครับ
น่าจะไม่มีคนอยู่นะครับ ก็คือ แน่นหนามากนะครับรั้ว น่าจะกันเข้าไปข้างในเลยครับ
มีไผอยู่บ่ครับ
น่าจะไม่มีใครอยู่นะครับผม แต่กองไฟนะครับก็ยังจุดอยู่นะครับ แล้วก็รั้วนะครับผมแน่นหนามากเลยนะ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม คือโซนนี้เนาะสะอาดมากเลยนะครับ ก็คือไม่รกนะครับ แล้วก็จะมีรั้วนะครับ รั้วรอบขอบชิดผมว่าน่าจะเป็น ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายของชาวบ้านนะครับผม ก็เพราะว่าคนแถวนี้นะครับผมฤดูที่ ดำนานะครับดำให้ดำนาเขาก็จะเอาวัวนะครับ ขึ้นมาอยู่บนภูเขานะครับผมเนาะ น่าจะนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ น่าจะไม่มีใครอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่เห็นวัวนะ หรือแกอาจจะปล่อยไปตามวัว ที่อื่นหรือเปล่านะครับ ตอนเย็นก็ให้มาเข้านี่หรือเปล่านะ ก็คือ นะครับจะเป็นรั้วแบบนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ คือไม่สามารถเข้าไปได้เลยนะ ด้านในไม่เห็นวัวนะครับผม ก็คือไม่สามารถเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ โอ้โห นะครับคือทำรั้วไว้ตรงทุกมุมเลยนะ ก็นะผมก็เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมเจอนะครับคุณตาคนหนึ่งนะครับผมนะคือแกเดินอยู่ในกลางป่าเนาะนะครับแล้วก็ใส่ชุดแบบ เป็นเหมือนผ้าขาวม้านะครับผมนะ วันนี้นะครับผมก็เลยมาตามหานะผมอยากมาสัมภาษณ์เนาะว่าคุณตานะครับจะอยู่ในกลางป่าจริงไหมหรือว่าผมตาฝาดแต่ผมก็ถ่ายคลิปติดอยู่นะครับ ผมงงตัวเองมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งพักอยู่จุดนี้ก่อนนะครับผมรอนะครับเผื่อเจอคุณตานะครับผมจะได้สัมภาษณ์แกนะครับ ขอให้เจอทีเถิดนะครับเดินมาไกลมากนะเจอทั้งแดดทั้งฝนนะครับผม ก็คือตอนนี้นะครับผมรอถึง 5 โมงเย็นแล้วนะครับผม ก็ยังไม่เห็นคุณตาเลยครับผมเห็นแต่แดดนะครับโอ้โหแดดมากๆเลยนะครับ ครับผมก็ยืนรออยู่แถวๆนี้นะครับ ยืนรอนั่งรอนะ ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับ มีใครอยู่บ่ครับ ลุงครับ ลุง มีใครอยู่บ่ครับ ก็เงียบนะครับผม ลุง ก็ลักษณะที่พักนะผม โอ้ คือตอนแรกผมนึกว่า ลุงแกทำเป็น ที่นอนขึ้นมาไม่ใช่นะครับด้านล่างจะเป็นหินนะผม เป็นหินก้อนหนึ่งนะครับเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้เป็นหินเป็นเพิงพักขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไม้มากั้นนะผ้าใบมากั้นเนาะ กันฝนนะครับผมโอ้โห ก็ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าลุงแกจะ นอนที่นี่ไหมนะครับแต่ผมเห็นนะครับ กองไฟเนาะ คือกองไฟนะยังก่ออยู่นะครับผมแต่ปกตินะถ้าเกิดนะครับ ชาวบ้านมานอนอยู่ในภูในผาเนาะเขาจะเลี้ยงหมาเนาะแต่นี่ไม่เห็นนะครับผม ลุงแกอาจจะลงกลับบ้านหรือเปล่าเนาะ พวกวัวพวกควายก็ไม่เห็นนะครับ ผมก็ขออนุญาตไม่เข้าไปนะครับผมเพราะว่า เนาะเธอ ท่านยังไม่อนุญาตเนาะ ผมก็ขอถ่ายแค่ข้างนอกนะครับ ด้านในเนาะ ด้านในน่าจะมีต้นมะขามด้วยนะครับ แต่ด้านในนะครับสะอาดแปลนมากเลยนะเห็นไหมครับนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะผมก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนาะเดี๋ยวค่อยถ้าว่างอีกนะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นมาหา มาสอบถามนะครับแกใหม่เนาะครับวันนี้แกอาจจะยังไม่ได้ขึ้นมาหรือเปล่านะครับหรือว่าเอาวัวเอาควายไปเลี้ยงที่อื่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงนี้ดูแล้ว น่าจะเป็นนะครับทับวัวนะครับทับวัวทับควายนะครับผม ที่อยู่กลางป่านะครับ เห็นไหม คือรั้วนะครับจะแน่นหนามากเลยนะ นี่ครับ โอ้ ด้านในนะครับผมสะอาดสะอ้านมากเลยนะ นี่ โอ้โห คือบรรยากาศตรงนี้น่าอยู่มากเลยนะครับ โอ้ นะเสียดายนะครับลุงแกไม่อยู่เนาะ คือถ้ามีโอกาสก็อยากลองมาสัมผัสบรรยากาศดูนะครับผมอยากมานอนแถวนี้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาตามหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนาะก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่ดูจนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับไปกดติดตามให้เพจaunคนหลงป่าหน่อยนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ